ว่ากันที่คู่ที่หนึ่งครับเป็นมวยตัวเต็งปะทะมวยตัวเต็งนะครับในส่วนของสาย A ในส่วนของสาย B ระหว่างอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์พบกับแคมมารูนสิทธิ์ลมหนาวคู่นี้ถ้าใครชนะก็จะได้เข้าไปเจอผู้ชนะคู่ที่สองใครแพ้นะครับก็จะมาเจอ ส่วนใครที่แพ้นะครับก็รอพบผู้แพ้ของคู่ที่สองนะครับทั้งคู่นะครับถือว่า ในในมวยรอบครั้งนี้นะครับก็เป็นมวยที่น่าจับตามองด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแค่มวยตัวสำรองที่เข้ามานะครับ แต่ก่อนก่อนที่จะเข้ามาก็ต้องชนะนะครับในส่วนของมวยสำรองก่อนหลังจากนั้นนะครับในการชกก็สามารถเอาชนะคะแนนนะครับนักชกนะครับที่นะครับเขาสามารถฝ่าฟันมาได้ครับซึ่ง สามไฟหลังนะครับก็ชกมวยรอบปูนเสือมาตลอดนะครับ ก็มี ชนะคะแนนด้านแสนเอกสราชภูมิที่ชกคู่ที่คู่ที่หนึ่งวันนี้นะครับกับก้องสนั่นสอเทียนโพ ทางฝั่งของอนันตชัยก็ชนะมานะครับในการแข่งขันของมวยรอบในตัวสำรองนะครับหลังคู่ที่สี่นะครับก็คือชกคู่ห้าคู่หก หลังจากนั้นนะครับได้สิทธิ์ในการเข้ามาชกในฐานะ ตัวสำรองนะครับไฟแรกถ้าแพ้ก็ตกรอบทันทีแต่ก็สามารถเอาชนะ ก้องมีชัยววนิมิตมาได้นะครับทำให้ได้มีโอกาสในลุ้นในไฟที่สองและไฟที่สองก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับสามารถเอาชนะคะแนนนั้นราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้ามาแบบขาดลอยท้ายๆได้นะครับถือว่าเป็นนักมวยที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งครับส่วนทางฝั่งแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับก็ถือว่าเป็นมวยขวัญใจมวยรองเป็นมวย สายของม้ามืดนะครับหลังๆนี่หลายๆคนก็มองว่าเริ่มเป็นตัวเต็งนะครับเพราะว่าแรงปลายค่อนข้างดีนะครับจับในแล้วค่อนข้างเหนียวหนึบ เป็นทางฝั่งของแคมารูน สิทธิ์ลมหนาวนะครับแคมารูนครับก็เป็นมวยอายุสิบ แคมารูนนะครับฟอร์มการชกในมวยรอบปูนเสือนะครับในสองไฟต์ก็ชนะมาทั้งหมดนะครับในสามไฟต์หลังนี่ก็ชนะสามครั้งนะครับก็มีชนะแคก็มีชนะทางด้าน เอ เจ กอกลมเกียวที่ศึกทอดน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชร หลังจากนั้นก็มาชกมวยรอบปูนเสือนัดแรกนะครับสามารถเอาชนะตัวเต็งอย่างเงา อี ที ปตท.ทองทวีนะครับไปแบบขาดลอยท้ายๆ ส่วนนัดที่สองนะครับก็สามารถชนะคะแนนด้านยอดชนะศึกกวยบางคอแหลมนะครับทำให้ได้เข้ารอบมาแบบฟอร์มสดๆงดงามนะครับเข้ารอบเป็นคนแรกของมวยรอบปูนเสือในครั้งนี้นะครับในรอบแปดคน สำหรับอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ครับก็เป็นมวยอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับเป็นมวยจากอำเภอยะหาจังหวัดยะลาชกมาแล้วอย่างต่ำสามสิบแปดครั้งในเมืองกรุงนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่านะครับหลากหลาย ปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลานนาจังหวัดพัทลุงน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับทำน้ำหนักอยู่ประมาณสามกิโลกรัมนะครับ สำหรับอนันตชัยนะครับที่เราเห็นก็ถือว่าเป็นมวยที่มีหน้าเสือมีตัวสู้นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งของอนันตชัยนี้ และอีกอย่างหนึ่งของอนันตชัยนี่นะครับจุดขายนะครับของอนันตชัยก็คือในเรื่องของเพลงเพลงเข่านะครับเป็นจุดเด่นจุดขายของเจ้าตัวส่วนจุดอ่อนยังมองว่าอาวุธยังไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับจังหวะจากโคนนะครับจังหวะที่ ทำให้ขาดทำให้อะไรดูว่ายังยังไม่ยังไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่ายิ่งชกยิ่งจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะผมว่าเรื่องน้ำหนักไม่น่ามีปัญหานะครับเป็นมวยเข่าประเภทหลากหลายครับวงในนี่โอ้โห ดูจากไฟที่ชกล่าสุดนะครับจับได้ดีจับได้แน่นนะครับไม่ใช่ว่าจะมาเร่งตีเข่าอย่างเดียวครับยกต้นๆนี่ก็มาเล่นฝีมือก่อนครับให้คู่ต่อสู้ครับอ่า มามาลองฝีมือก่อนถ้าคู่ต่อสู้นะครับถ้าดูแล้วนะครับเป็นรองคู่ต่อสู้ก็ค่อยมาเปิดเกมในวงในนะครับเพลงเข่านี่ถือว่าใน ชกครั้งนี้นี่ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนครับ ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งครับแคมารูนสิทธิ์ลมหนาว แคมารูนครับก็เป็นมวยรุ่นเดียวกันครับอายุสิบเก้าปีส่วนสูงเท่ากันครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับเป็นมวยจากระยอง ชกมาแล้วรวมๆเจ็ดสิบครั้งเป็นอย่างต่ำครับเป็นมวยเข่าปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ลมหนาวจังหวัดระยอง หนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมเท่ากันนะครับสำหรับแคมารูนนี่ก็ ก่อนๆนี่เป็นมวยที่ ไม่ค่อยมีฝีมือ นะครับเน้นเข่าอย่างเดียวก็ อาจจะเป็นคล้ายๆสไตล์พวกเก้าล้านอ่าเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินอะไรแบบนี้นะครับ คือเปิดเกมเข้าวงในแล้วก็ ลัดวงในอย่างเดียวแต่ว่าจุดเด่นจุดขายของเจ้าตัวเนี่ยก็คือลูกคีบวงในนะครับถือว่าคีบได้แข็งแรงข้อแขนนี่ดีมากนะครับแรงปลายค่อนข้างดีนะครับส่วนข้อเสียก็คือช่วงต้นต้นต้นเกมนี่นะครับอาจจะเป็นรองคู่ชกนะครับบางทีจังหวะที่ดูน่าจะเร่งน่าจะผ่อนนะครับก็อาจจะทำได้ไม่ดีมากนักครับ สำหรับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างอนันตชัยพบกับแคมารูนนะครับ ทั้งคู่ก็เป็นมวยเข่าด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าอนันตชัยนี่จะหลากหลายกว่านะครับอนันตชัยนี่ก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าที่ดูว่าหลากหลายกว่าวันนี้แคมารูนจะมาเปิดเกมนะครับส่วนยกสามยกสี่นี่ก็คงมา เล่นวงในนะครับปะทะเข่ากันนะครับ วันนี้ถ้าแคมารูนนะครับไม่หมดนี่มีโอกาสเป็นฝ่ายชนะ ได้เลยนะครับ ส่วนอนันตชัยวันนี้นะครับด้วยบรรยากาศด้วยหน้าเสือนะครับ ค่อยๆทำไปค่อยๆกินไปนะครับมีวงนอกมีวงในผมมองว่ามีโอกาสเป็นฝ่ายชนะได้นะครับคู่นี้ออกชอบที่นั่นอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับเมื่อคู่นี้นี่สูสีมากๆนะครับโอกาสแพ้โอกาสชนะใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้า กับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าถ้าเป็นเต็มสิบก็ให้อนันตชัยสักหกนะครับส่วนแคมรูนก็สักสี่นะครับถือว่าเป็นคู่มวยที่สูสีที่สุดอีกคู่หนึ่งในรายการของวันนี้ครับ